สวัสดีครับ เพื่อนนักเทนนิสและผู้สนใจ พบกับรายการ Tennis Storytelling Podcast รายการเทนนิสสนุกสนุกและเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการเทนนิส ดำเนินการโดยผมอภิชาติพงษ์สุวรรณ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 35 ที่มีชื่อตอนว่านักเทนนิสประเภทวางบอลเก่งในวงการเทนนิส ส่วนใหญ่นักเทนนิสที่เป็นครูสอนเทนนิสเองหรือจะเป็น ที่เขาเรียกกันว่า knocker เองเนี่ยส่วนมากก็จะมีลักษณะเด่นก็คือการวางบอลที่สม่ำเสมอและค่อนข้างจะตีแม่นอันนี้เป็นลักษณะที่ต้องเป็นการป้อนบอลเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถที่จะเล่นเทนนิสได้อย่างสะดวกนักเทนนิสเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะสังเกตได้ง่ายอาจจะสมัยก่อนนะครับอาจจะมีผิวเข้มหน่อยแล้วก็อาจจะผอมนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ได้จับ grip ในลักษณะที่เป็น Western grip หรือ grip สมัยใหม่จะจับอย่างมากก็ Eastern การจับที่เป็นลักษณะของ Continental เพราะว่าเขาเองเนี่ยจะต้องมีชั่วโมงที่อยู่ในสนามเทนนิสค่อนข้างจะนานมันทำให้เขาต้องมีความคล่องตัวในการเล่นค่อนข้างจะสูงเสิร์ฟก็อาจจะใช้ลักษณะการเสิร์ฟวางแล้วก็การขึ้นหน้าเน็ต มีการเล่นที่สมบูรณ์แบบครับตบพร้อมแต่ก็อาจจะตบได้ไม่แรงมากนะครับเพราะนักเทนนิสส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้จะเป็นลักษณะการวางบอลเพื่อทำแต้มโดย จะตีในตำแหน่งที่คู่ต่อสู้ไม่ถนัดครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยตีเสียเองและเขาก็จะค่อยวางทำแต้มและเข้ามาเก็บแต้มจากคะแนนนั้นๆส่วนใหญ่นักเทนนิสกลุ่มนี้มีจำนวนไม่น้อยนะครับแล้วก็ตีได้สวยเป็นนักเทนนิสที่ตีมือเดียวครับพบเห็นได้ในแมตช์การแข่งขันบ่อยๆและถ้าเรามีโอกาสแข่งกับนักเทนนิส เหล่านี้ล่ะเราจะทำอย่างไรอย่างที่บอกนะครับพวกนี้ก็จะวางแม่นนะครับวางซ้ายขวาอาศัยลูกหลบเป็นหลักเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเจอพวกนี้ต้องอดทนครับ แล้วก็อาศัยการวางบอลที่เฉียบขาดนะครับเพราะว่าผู้เล่นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เล่นได้ดีครับและเขาก็จะมีความอดทนแต่เขาก็จะไม่ค่อยฆ่าครับคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเขาไม่ค่อยฆ่าบอลเพราะเขาต้องเป็น knocker เป็นครูสอนเขาก็จะติดป้อนบอล บอลไม่ค่อยมี spin ครับบอลตีง่ายแต่เราเองก็ต้องอาศัยความรุนแรงของการฆ่าบอลหรือการเสิร์ฟที่รุนแรงเพื่อไปเล่นกับเขาจึงมีโอกาสที่จะชนะเขาได้ก็คือถ้าเขาเหนียวมาเราต้องเหนียวกว่าถ้าเจอประเภทนี้ผมบอกได้เลยครับเหนื่อยแต่พวกนี้ก็จะแรงไม่ค่อยดีนะครับก็จะไม่ได้มี การฟิตเท่าไหร่ล่ะเพราะว่าเขาก็ติดเรื่องการสอนต้องอาศัยการโยกการพาเขาวิ่งเป็นหลักครับเพราะพวกนี้ก็จะแรงไม่ดีเพราะว่าก็ไม่มีแรงฝึกซ้อมอะไรนะครับเขาก็จะสอนจะต้องดูแลลูกค้าเป็นหลักเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็จะแบบโอกาสฝึกซ้อมหรือฟิตร่างกายไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเราเองถ้าเกิดต้องเล่นกับเขาจริงๆครับอย่างที่บอกครับพาเขาวิ่งครับโยกให้เขาวิ่งอย่าตีเสียง่ายๆครับเพราะการตีเสียง่ายๆมันเป็นวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการจะเอาชนะเราอยู่แล้วต้องอดทนครับแต่เดี๋ยวนี้สไตล์ลักษณะนี้ก็จะได้รับความนิยมในหมู่นักเทนนิสสูงอายุในปัจจุบันจะตีช็อตไม่แรงครับไม่เน้น spin มาก topspin ไม่ต้องพูดถึงส่วนมากไม่ค่อยตีจะตีลูก slice เป็นหลักนะใช้ไม้หน้าใหญ่ตีลูก slice เป็นหลักถ้า โดนคู่ต่อสู้ขึ้นหน้าก็โยนไปข้างหลัง นะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆคือไม่ตีเสียเองครับพวกนี้ก็จะไม่ตีเสียเองใช้วิธีวางบอลไปข้างหน้าข้างหลังหยอดทำให้คู่ต่อสู้หัวเสียเองนั่นเองเนี่ยท่านก็ต้องอดทนที่จะเล่นกับเขาวางบอลโต้แล้วก็อย่ายอมพอถ้าเขาพบว่าเราสามารถจะตื้อไปนานๆเขาอาจจะเริ่มเล่นนอกเกมก็คืออาจจะเริ่มยิงเริ่มเล่นอะไรที่เขาไม่เคยเล่นแล้วเขาก็จะพลาดนะเพราะเห็นเลยครับว่าคุณครูหรือน็อกเกอร์ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการนี้ครับพอถูกเล่นจากนอกเหนือจากที่ตัวเองเคยชินเคยตีเองเนี่ยเขาตีไม่ค่อยได้หรอกครับบางทีโยนไปให้ตบง่ายๆก็ตบเสียเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ตบใส่คนไอ้เรื่องดีเขาจะตีอัดคนหรือจะตีอะไรเขาไม่ค่อยทำครับมันก็จะตีวางตีตรง ตีคอร์อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น แต่เรื่องที่อยู่ที่ตีอัดคนตบอัดคนเขาไม่ทำอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ลักษณะของเขาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องอดทนเล่นกับเขานะครับเขาไม่เสียเราก็ต้องไม่เสียและเราเองก็ต้องใช้ความเฉียบขาดที่เล่นกับเขาเพราะเขาก็จะเคลื่อนที่สม่ำเสมอไม่ได้เร็วมากอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องพบเห็นและเตรียมตัวพูดง่ายนะครับถ้าจะเล่นกับคนกลุ่มนี้ก็เหนื่อยแล้วครับก็เหมือนกับบางทีเราพบเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เขาน็อกเกอร์นะหรือเขาคนนี้เขาเป็นครูสอนที่นี่อยู่ที่นี่รู้เลยครับเรื่องนี้วันนี้คุณเตรียมเหนื่อยได้เลยแต่ก็ต้องอดทนครับแล้วพวกนี้เขาไม่ค่อยฆ่าโฟร์แฮนด์เขาก็ไม่ได้จับ grip Western ยิงมาจากท้ายคอร์ตรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะจับ continental หรือไม่ก็ Eastern วางบอลมาป้ายบอลมาเรื่อยๆโฟร์แฮนด์ก็ป้ายแบ็คแฮนด์ก็ป้าย volley ก็ไม่ได้ volley พุ่งนะมากๆก็จะว่าเหนียววางบอลในตำแหน่งเน้นการวางบอลประสิทธิภาพลูกอาจจะไม่สูงมากแต่วางบอลสม่ำเสมอเพราะมันเป็นจุดเด่นที่เขาใช้ทำมาหากินลูกตบหรือลูก smash พวกนี้ก็จะ smash ไม่แรงครับเขาจะ smash วางทางเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ้ โยนไปก็จะตบให้ตายตบให้หายเขาไม่ค่อยตบครับเขาก็จะวางตบวางตบปาดอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบคุณขึ้นปะทะคุณขึ้นปะทะได้เลยไม่ต้องกลัวโดนอัดจะต่างกับนักเทนนิสประเภทที่อาศัยความรุนแรงเพราะประเภทความรุนแรงเนี่ยเขาพร้อมจะตีอัดคุณได้ทันทีเลยนะครับคุณเสียหลังตีอัดเลยกำลังเซนี่เขาอัดใส่เลยนะครับเขาไม่ปราณีปราศัยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องอดทนระวังลูกหลบดีๆครับใช้ลักษณะการ cover court เป็นหลักไม่ต้องขึ้นสูงครับขึ้นสูงผมการันตีว่าโยนแน่ๆคุณครูส่วนใหญ่ก็จะอย่างเงี้ยครับโยนมาข้างหลัง แล้วก็ใช้ลูกสไลด์ตีไปเรื่อยๆ ไม่ได้ตีบุกไม่ได้ตีแล้วมากพวกนี้ไม่ค่อยตี topspin ครับใช้ลูกสไลด์เพราะลูกสไลด์ตีแล้วประหยัดแรงกว่า ลูกสไลด์มันจะกะจุดตกง่ายกว่า ไม่ค่อยม้วนลงขา นอกจากเขาจะสไลด์เบาๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านจะเล่นกับเขาต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็อดทน เพราะเขาใช้การวางบอลไม่ได้การฆ่าบอลสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกับเรื่องสนุกๆต่อไปคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ